เมื่อกี้น้อง Zerine เต้นแบบเนี้ย แบบเนี้ย
เอาชวนน้องเต้นเต้นหน่อยนะ
อีกแล้ว
เอาเต้นเต้นเลยลูกเต้นเต้นเลย
เวียดุ้งดิง
<laughs> ขาแดนค่ะน้อง Zerine ขาแดนค่ะ
โตโต้น้องซาเวีย
เอาตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเก่งๆค่ะ
ต้องไม่ต้องตัด
<laughs> ไปเก่งค่ะ <laughs> เอาตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งเก่งเก่ง โอเคเก่ง